เทคนิคนะครับ เทคนิค ถามว่า ถอดออกมาเป่าทำไมนะครับ บางทีนะครับ ตัวปรับรอบเดินเบานะครับมันสกปรก แล้วมันไปอุดทางเดินอากาศนะครับก็โอเคครับ ต่ออีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้นะครับ ลอง ล้างเรือนแล้ว มันยังแบบ ไม่แรงพอนะครับ ช่างจอร์จก็เลยทำการปรับโหมดอ่ะเดี๋ยวลองช่างจอร์จให้ลองปรับโหมดรู้นะครับ ตอนล้างเรือนแล้วก็อย่าลืมปรับโหมดนะครับ โอเคครับผมวันนี้วันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเวฟร้อยสิบนะครับโฉม อ่าเก่าและหรือว่าโฉมที่สองนะครับ เดินเบานะครับ จะดับไม่ดับจะดับไม่ดับนะครับ ดูเดี๋ยว ลองตามให้ดู นะครับ เจ้าของรถอ่าขับมาแล้วก็มาบอกว่า ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ามันไม่สว่างนะครับ นะครับ รอบเดินเบามันต่ำ แล้วก็มันดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาแก้นะครับ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับเผื่อใคร อ่าเจออาการนี้นะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับทำตามได้นะครับ อันนี้คือบ้านๆเลยนะครับทำแบบบ้านๆเลยอ่ะจอร์จทำเลย เดี๋ยวให้ช่างจอร์จนะครับทำให้ดูนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราถอดนะครับน็อตปรับตั้งเรือนลิ้นเร่งนะครับ นี่สีดำๆนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้นะ อ่ะอาจารย์ทำเลย ถ้ามีลมจะดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีลมเป่านะมันมันจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ นี่แล้วก็ ต้องต้องบิดต้องบิดคันเร่งช่วยด้วยนะครับ ตอนเป่านะครับ อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่ามันหายไหม แต่มันก็เร่งขึ้นนิดนึงเนาะเมื่อกี้จะดับ อันนี้เทคนิคนะครับ เทคนิค ถามว่า ถอดออกมาเป่าทำไมนะครับ บางทีนะครับ ตัวปรับรอบเดินเบานะครับมันสกปรก แล้วมันไปอุดทางเดินอากาศนะครับ มันก็เป็นได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองอีกนะครับ ลองเป่าแล้วก็ ปรับตั้งดูนะครับ ถามว่ารุ่นรุ่นรุ่นเก่าๆอ่ะเป็นเยอะ เพราะว่ารถมันใช้งานนานแล้วไง เพราะว่ารถนี้มันหกหมื่นหกพันโลแล้วครับ มันส่วนมากจะเป็นอ่ะลองดูนะ เนี่ยสำหรับช่างนะครับ สำหรับช่างอาจจะดีนะเพราะมีปืนปืนลมมีถังลมมาคอยเป่า นี่ผมเป่าทำความสะอาดเสร็จปุ๊บก็ลอง นะครับลองขัน เข้าไปนะครับ standard ก็สองรอบครึ่งนะครับขันสุดแล้วก็ขันออกนะครับสองรอบครึ่ง standard ทุกรุ่นนะครับของรถ Honda เอาแต่มันก็ดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ดับเลยเนาะ เมื่อกี้ไม่มีไฟเลยนะ เอออันนี้เนี่ยครับช่วยได้นะ ถามว่ามันจะ อยากให้เร่งขึ้นก็ปรับเพิ่มนิดนึงนะครับปรับรอบเพิ่มนิดนึง ก็ลองดูนะครับ ถ้ามันเร่งเกินหรือว่ามันเบาเกินก็ปรับหาแบบนี้นะครับ ค่อยๆปรับนะครับไม่ต้องปรับเยอะ ปรับทีละนิดทีละนิดนะครับ เสียงปั๊มเสียงปั๊มไม่ค่อยดีนะ เสียงปั๊มโคตรดัง นี่มันก็ดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ดับเลย ถ้าไม่ถ้าไม่ อ่าไม่หายก็ลองเช็คตัวอื่นอีกครั้งนึงนะครับ นี่มันดีขึ้นนะครับดีขึ้น เดินเบาได้นะครับเมื่อกี้เดินเบาไม่ได้เลย นี่เห็นไหมเมื่อกี้ไฟดับเลยนะครับอันนี้ดีดีกว่าเก่า ก็รถทุกคันมันไม่เหมือนกันนะครับลองเช็คดูบางทีมันอาจจะเป็นที่จุดอื่นนะครับอันนี้ก็คือแก้เบื้องต้นเฉยๆนะครับอาการแก้เบื้องต้นรถเดินเบาไม่อยู่นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ เป่าลมใส่ตัวรอบเดินเบานิดนึงเนาะในรูรอบเดินเบานะครับ ก็รอบปรับรอบเดินเบาที่อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่เรือนลิ่งนะครับเป็นน็อตไขควงนะครับ ก็บางคันก็หายนะครับแต่บางคันก็ไม่หายนะครับเราก็ลองแก้แล้วกันนะครับหรือว่าใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับความรู้ดีๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม ก็โอเคครับต่ออีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้นะครับลอง ล้างเรือแล้วมันยังแบบ ไม่แรงพอนะครับ ช่างจอร์จก็เลยทำการปรับโหมดอ่ะเดี๋ยวลองช่างจอร์จให้ลองปรับโหมดรู้นะครับ ก็ล้างเรือแล้วก็อย่าลืมปรับโหมดนะครับ สุดยอดเลย เมื่อกี้เดินเบาเกือบไม่อยู่เนาะเนี่ยเสียบปลั๊กเนี่ยครับใช้ลวดก็ได้เนาะทุกท่านเนาะ หงายปลั๊กขึ้นนะครับเหมือนเดิมครับ หงายปั๊บแดงขึ้นนะครับแล้วก็มีจะมีปุ่มล็อกฝานะครับอย่างนี้ อ่ะเสียบไว้นะครับแล้วก็ให้ช่างจอร์จอ่ะทำเลย บิดค้างนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ อ่ะรอไฟดับนะครับ รอไฟดับค่อยๆปล่อย ปล่อยทีเดียวปรับโหมดหนึ่ง แล้วก็ปิดกุญแจนะจอร์จ ปิดกุญแจ แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ อ่ะแค่นี้อ่ะช่างจอร์จลองสตาร์ทดูแต่ยืมนี่หน่อย เครื่องมือตัวนี้สุดยอด อ่ะนิ่งเลย หายเลย นะครับก็ล้างเรือแล้วก็อย่าลืมปรับโหมดด้วยนะ สำคัญด้วยนะครับสำคัญนะครับปรับโหมดด้วย นี่ครับหายเลย เมื่อกี้ตอนแรกล้างเรือนมันยังเดินเบาแบบยังไม่ขนาดนี้นะครับอันนี้พอล้างเรือนแล้วก็ปรับโหมดจบเลยนะครับก็ลองนะครับลองดูนะครับ ล้างเรือนเร่งปรับโหมดจบนะครับ รถเดินเบาไม่อยู่หายนะครับดู จากที่เดินเบาดับๆนะครับไฟหน้าไม่มีไฟ หรือว่าไฟติดติดดับดับๆ โอ้โหแก้หายสุดยอดนะครับ ล้างเรือนกับปรับโหมดแค่นั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวให้ช่างยอดประกอบไปแล้วกันนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ